สำหรับตัวอย่างต่อไปของการประยุกต์ใช้หลักการเพิ่มเข้าตัดออก กับปัญหาการแจกจ่ายนะครับ ถ้าใคร ข้ามมาดู คลิปคลิปนี้โดยไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านะครับก็แนะให้ไปดูคลิปก่อนหน้า เนาะเพราะว่า ตรงนี้มันจะมี step ทั้ง ทั้งตัวที่เป็นขอบเขตล่างนะครับขอบเขตล่างดู x x สองนะครับ x สองเน็ตยังไม่เสถียรเช่นเดิม ขออภัยด้วย สอนไปบ่นไป x อ่าดูเงื่อนไขของ x สองนะครับตัวนี้ ตัวนี้มันจะมีขอบเขตทั้งบนและล่างนะครับขอบเขตบนคือหกขอบเขตล่างคือสองนะครับ เราก็จะทำให้มันอยู่ในรูปแบบ คล้ายๆกับตัวอย่างที่ผ่านผ่านมาคือเราจะให้เหลือเฉพาะขอบเขตบนนะครับเราจะกำจัดขอบเขตล่างวิธีการกำจัดขอบเขตล่างนี่เรียนไปตั้งแต่บท ปัญหาการแจกจ่ายแล้วนะครับหลักการก็คือเปลี่ยนตัวตัวแปรในลักษณะนี้ นะครับ เปลี่ยนตัวแปรในลักษณะนี้ ลองกลับไปทบทบทวนนะครับเราก็จะได้ออกมาเป็น วาย หนึ่ง บวก วาย สอง บวก วาย สาม บวก วาย สี่ เท่ากับห้านะครับซึ่งคราวนี้นะครับทุกตัวจะมีแค่ขอบเขตบน อย่าง วาย หนึ่ง นะครับ อ่าตอนนี้ถ้าเรามองในลักษณะว่าทุกจำนวนเป็นจำนวนเต็มไม่ลบนะครับมันก็จะมี ขอบเขตบน วาย หนึ่ง ก็มีขอบเขตบนคือห้า วาย สอง มีขอบเขตบนคือสิบนะครับ วาย สาม มีขอบเขตบนคือห้า วาย สี่ ไม่มี ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ทำเหมือนกับปัญหาครั้งก่อนเราก็มาดูตัวที่ผิดเงื่อนไข เอ หนึ่ง เป็นเซตของคำตอบที่ วาย หนึ่ง มากกว่าเท่ากับหก วาย สอง มากกว่าเท่ากับห้า วาย สาม มากกว่าเท่ากับหกนะครับ แสดงว่าตอนนี้ step จะเหมือนกับตัวอย่างที่แล้วเลยนะครับ เรามาหานะครับ เรามาหาสิ่งที่ต้องการก็คือ ขนาดของเซตที่ไม่ผิดเงื่อนไขที่หนึ่งนะครับและไม่ผิดเงื่อนไขที่สองและไม่ผิดเงื่อนเงื่อนไขที่สามเท่ากับ n ลบ เอ หนึ่ง union เอ สอง union เอ สาม นะครับซึ่ง n อ่า n ก็คือ จำนวนคำตอบของสมการนี้นะครับ ที่ วาย หนึ่ง ถึง วาย สี่ เป็นจำนวนเต็มไม่ลบนะครับสูตรของมันเราก็ได้ออกมาเป็นห้าสิบหก คำตอบในการหา เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง มีเงื่อนไขว่า วาย หนึ่ง มากกว่าเท่ากับหกอ่ะเราก็ แต่ปรากฏว่าสำหรับข้อข้อนี้ผมเซตคำคำตอบให้มันจัดการได้ง่ายนิดหนึ่งจริงๆคือสถานการณ์มันอาจไม่ง่ายขนาดนี้ก็ได้เพราะ y หนึ่งมากกว่าเท่ากับ 6 ปุ๊บเฮ้ยมันเป็นไปไปไม่ได้นะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น มันรวมกันต้องต้องได้ห้าทุกตัวมากกว่าเท่ากับศูนย์ในทำนองเดียวกันนะครับ เอ สาม ขนาดของมันก็เท่ากับศูนย์นะครับ คราวนี้เรามาดูพิจารณา เอ สอง นะครับหรือจำนวนคำตอบของ y หนึ่ง บวก y สอง บวก y สาม บวก y สี่ เท่ากับห้า ที่มีเงื่อนไขของ y สอง มากกว่าเท่ากับห้า นะครับ เราอาจจะ พิจารณาแบบเร็วๆ ได้ว่ามันคือหนึ่งนะครับทำไมมันมันคือหนึ่งลองลองคิดคิดดูหรือเราแทนค่าตัวตัวแปรนะครับ เหมือนเดิม คิดอะไรไม่ไม่ออกแทนค่าตัวแปรได้นะครับ y สอง z สอง ให้เท่ากับ y สอง ลบห้านะครับจะได้ เราก็จะได้สมการออกมาเป็น z หนึ่ง บวก z สอง บวก z สาม บวก z สี่ เท่ากับศูนย์นะครับ ซึ่งแต่ละตัวมากกว่าเท่ากับศูนย์ซึ่งมีคำตอบเดียวคือทุก z i เท่ากับศูนย์นะครับหรือใช้ศูนย์ก็ได้นะครับ ใช้ศูนย์ก็ได้มันก็จะได้ออกมาคือหนึ่งคำตอบเหมือนกันนะครับ คราวนี้ ส่วนไอ้ตัวตัวที่เหลือนะครับการ intersection ของ สองตัวหรือสาม สามตัวมันก็จะ ได้ออกมาเป็นเซตว่างเพราะว่า มี y หนึ่ง อ่าขออภัยอยู่ใน เอ หนึ่ง หรือ A เอ สาม ขออภัย อ่าตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะจริงๆตัวนี้คือ เอ สอง นะครับ คือ เอ สอง รอหน้าจอขึ้นแป๊บนึงนะครับ โอเคระหว่างที่รอนะครับ ไอ้ตัวตัวอื่นนี่ เป็นเซตเซตว่างเพราะว่า เอ หนึ่ง กับ A เอ สาม มันเป็นเซตว่างแล้วไป intersect กับอะไรก็เป็นเซตเซตว่าง มีแค่ เอ สอง นะครับที่ไม่ใช่เซตว่างตัวเดียว นะครับ เราก็สามารถที่จะคำนวณ ขนาดของ เอ หนึ่ง union เอ สอง union เอ สาม ได้นะครับ ซึ่งออกมาก็คือหนึ่งนะครับ ออกมาก็คือคือหนึ่งแล้วก็เราก็จะได้ เราก็จากข้างบนนะครับจากข้างบนเราต้องการ หา เราต้องการหาสิ่งนี้นะครับเราเราต้องการหาสิ่ง สิ่งนี้ เนาะซึ่งเราได้ทุกค่าแล้วนะครับเราก็ไปแทนคำตอบก็จะเป็นห้าสิบหกลบหนึ่งเท่ากับห้าสิบห้า นะครับเป็นอัน ซึ่ง ตัวนี้เรา สามารถที่จะดำเนินการแก้ไขเกี่ยวกับปัญหาการแจกจ่าย ได้ ไม่ว่ามันจะมีขอบเขตบนหรือขอบเขตล่าง โดยใช้วิธีการในทำนองเดียวกันกับ ข้อนี้ นะครับ